มาแล้วครับผมกับตัวละครใหม่ดาชานะครับผู้หญิงสุดสวยนะครับสไตล์แบบเด็กเด็กแรปนะครับผมมาพร้อมกับ skill ลดแรงดีดปืน สิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายจากการตกที่สูง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็แอนิเมชันหายอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีนะครับกิจกรรม top up มาแล้วนะครับสายซ่าท้าความ cute นะครับผมเพียงแค่เราเติมเพชรครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับเราก็รับไปเลยนะครับ skin ice wall สุดน่ารักนี้ไปเลยนะครับ กิจกรรม FFCS ยังไม่หมดนะครับยังมีกิจกรรมจุดไฟให้โลกรับโชคเต็มอิ่มนะครับผมเพียงแค่เรากดไปตรงรูปโลกนี้นะครับผมพร้อมกับทำภารกิจที่ จี เอ็ม ทาง Garena ได้กำหนดไว้ให้นะครับเราก็สามารถอ่าลุ้นลุ้นของได้นะครับแล้วก็สามารถจะได้เป็นของรางวัลหลายอย่างเลยนะครับผมนี่นะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วเราก็กดจุดไฟไป ก็กดไปเรื่อยๆเลยนะครับ และวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับผมใครที่ได้เชียร์ เค แอล จี กับ อี พี บอกเลยนะครับว่ามันมากๆส่วนใครที่ไม่ได้ดูนะครับสามารถไปกดดูย้อนหลังได้ที่ YouTube Garena นะครับผมและวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับทุกคนอย่าลืมพลาดมาติดตามชมกันนะครับ เอาละครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมผมมีเทคนิคดีๆที่จะมาให้ทุกคนดูนะครับนั่นก็คือวิธีการเล่นวูฟล่าพร้อมกับ AWM นะครับสองตัวนี้ผมบอกเลยว่า combo กันโหดมากแล้วถ้าเรามีของแต่ง เอ ดับเบิลยู นะครับผมบอกเลยว่าจะเป็น เอ ดับเบิลยู บางนัดนะครับเราจะยิงไปถึง สองร้อยถึงสามร้อย damage เลยนะครับผมอาอาจจะฟังดูเวอร์นะครับแต่มันไม่เวอร์เลยนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับเขามี skill ของเขานั่นก็คือ เมื่อมีผู้ชมนะครับผมชมเขานะครับมันจะอ่าลดลด damage ที่โดนยิงหัวนะครับสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยิงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเล่น AWM นะครับผมโดยเล่น AWM ตัว skin สีทองนะครับหรือตัว damage หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับแล้วก็บวกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือ damage ที่จะเพิ่มมาอีกนะเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ทุกคนดูนะครับ มาลองคำนวณกันดูนะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบห้าคือ damage ของ AWM นะครับผมบวกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่ะผมขอคูณ ยี่สิบ นะครับแล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย นะครับ damage ที่ออกมานะครับก็คือ สามสิบสาม damage ที่จะเพิ่มนะครับนั่นก็หมายความว่า เวลาที่เรายิงศัตรูนะครับอ่า damage ของเราเวลาที่ยิงโดนแขนขาศัตรูแน่นอนครับ damage มันจะขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นั่นเองนะครับอ่านี่ก็โหดมากๆแถมเราไปดูของแต่ง เอ ดับเบิลยู กันด้วยนะครับผมนี่คืออ่าความสามารถของของแต่ง เอ ดับเบิลยู นะครับกระสุนเจาะเกราะแล้วก็ทำ damage แรงขึ้นแม้ศัตรูกำลังสวมเกราะอยู่นะครับอ่านี้ก็เหมือนแบบว่าบอกในๆไปว่ามันบวกบวก damage นะครับผมเวลาจะยิงตัวยิงเกราะอะไรก็ตามนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมจริงๆกันเลยดีกว่านะครับ มาครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในโหมด solo rank นะครับผมแต้มประมาณอ่า เจ็ พันสามร้อย กว่าแล้วนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะผมก็ลืมดูเหมือนกันอ่ะฮะตอนนี้ผมเอา skill เวลาเล่นโซโล่นะครับผมถ้าเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นสายแคมป์นะครับผมแนะนำให้ทุกคนเอา skill นกมานะครับอย่าเอา skill อ่าผลิต ice wall มานะครับเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้นั่งแช่นะครับเราต้องเคลื่อนที่เรื่อยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอไป อ่าลงสีดีกว่านะครับผมนะ น่าจะโหนไปนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามีคนจะโหนไปกับเราหรือเปล่าถ้ามีเราก็ไม่ไม่โหนไปนะครับผม ขอ save แต้มไว้ก่อนดีกว่านะครับเหมือนจะมีหรือเปล่าสองสองคนนะ โอเคเดี๋ยวฟาร์มตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเอ้าแล้วมีคนหลงมาว่ะโอ้โหลุงนี้ผมลงบ้านบ้านสองชั้นดีกว่านะโอ้โหแล้วตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ชิบหายละต้องรีบไปฟาร์มเอายังไงดีเฮ้ยแต่ว่าเขาเพิ่งเขาเพิ่งลงพื้นทุกคนเขาก็ยังไม่มีปืนเหมือนกันเขาน่าจะไม่มีนกนะครับสำหรับคนนี้เฮ้ยอุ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 ้ยน่าจะเล่นยังไม่ช่ำนะคนนี้เราต้องรีบไปแย่งปืนก่อนละเขายังไม่ได้ปืนแล้วเราก็ยังไม่ได้ปืนโอ้ยเล่นระเบิดด้วยโอ้โหแล้วไม่มีปืนนะครับบ้านสองหลังไม่มีปืนเลย เฮ้ยแล้วเขาไปไหนวะเขาหายไปไหนอะเอาอุ้ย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 ต่อยต่อยอือหือมาดิมาดิไม่กลัวนะไม่กลัวนะไม่กลัวนะเอาย่อย่อทำไมเข้าหัวไปเม็ดนึงไอ้เม็ดนึงอะไรหมัดนึงนะครับเอาวิ่งหนีผมว่ายังไงเขาวิ่งไปตรงสลิงอะเอาดิ แปะอืมเรียบร้อย <laughs> โคตรชิว เขาจะหนีอย่างเดียวเลยนะครับนี่อันนี้ก็คือเทคนิคการเล่นระเบิดสูตรนะครับการเซตระเบิดถ้าเราเล่นเป็นนะครับผมบอกเลยว่าโกงมากนะครับทุกคนนะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังยังโยนระเบิดแบบปกตินะครับไปหัดโยนแบบอ่าเซตระเบิดให้ได้นะครับผมผมทำคลิปสอนไว้แล้วนะก็ไปสามารถไปดูกันได้นะครับ โอเคตอนนี้ผมได้ เอ ดับเบิลยู มาแล้ว ขอเป็นปืน เอ อาร์ ดีๆกว่านี้หน่อยนะครับผมจะเล่นเป็น เอ ดับเบิลยู แล้วก็เป็นปืนระยะไกลนะครับผมปืนหรือว่าปืน เอ อาร์ นั่นเองนะครับเวลายิง เอ ดับเบิลยู เสร็จนะครับต่อให้ศัตรูไม่ตายนะครับเราสับเป็น เอ อาร์ แล้วก็ยิงเขาแน่นอนว่าตายแน่นอนนะครับผมนะ โอ้โห เอ็ม โฟร์ เบาด้วย ปืน เอ็ม โฟร์ ไม่มี scope บอกเลยว่าเบามากๆนะครับผม แต่ไม่มีจับก็ยิงตรงอยู่แล้วนะอันนี้ก็คือข้อดีของปืน เอ็ม โฟร์ เฮ้ย เฮ้ยเรามีคนข้างหน้านะครับเฮ้ยยัง โอ้ยเดี๋ยวขอลบตรงหินก่อนนะครับผม ปึ๊บน่าจะยังไม่เห็นเรานะครับดูนะครับผมยิง เอ ดับเบิลยู เม็ดเดียวแล้วก็สับเป็น เอ อาร์ อืม เข้าหนึ่งร้อยสิบสองนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเกาะอะไรนะ แต่คือแบบ ปกติ เอ ดับเบิลยู นะครับผมถ้าถ้าจะให้แรงจริงๆนะครับยิงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับถือว่าเป็น damage ที่อ่า เอ ดับเบิลยู ทำได้นะครับผมแต่ถ้าแบบยิงไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยคือผมคิดว่า เราน่านั่นไงเขาใส่เกราะสามนะครับผม คือมันแบบว่าบวกลบกับเกราะที่ศัตรูมีด้วยนะ มันก็ไม่ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะยิงเม็ดเดียวตายทุกนัดหรือว่าเฉียดตายนะ แต่คืออย่างน้อยมันก็ทำให้ศัตรูอ่ะแบบเจ็บมากๆ จนมันไม่สามารถงัดกับเราต่อได้ในช่วงจังหวะนั้นนะครับผม อ่า อันนี้ก็คือข้อดีนะ แล้วถ้าเรามีสติดีๆกว่านี้นะครับ เรายิงยิงเป็น เอ ดับเบิลยู นะฮะ ไม่ว่าจะ หนึ่งร้อยสามสิบ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ตามนะครับ เราเปลี่ยนเป็น เอ อาร์ เรายิงไปแป๊บเดียวยังไงศัตรูก็ตายนะครับ และเกมนี้นะครับผมจะเล่นเป็น เอ ดับเบิลยู แล้วก็ เอ เค นะครับผม เพราะว่า เอ เค มันยิงแรงนะ เม็ดละ สี่สิบ เลยนะ ถ้าไม่มีเกราะนะ อ่า เม็ดละ สี่สิบ คือผมมีมังกรฟ้าไง แล้วก็ยิงรัวด้วยนะทุกคน สามารถเป็นปืนชาร์จได้ด้วยนะครับ ไม่มีอัพเกราะ ทุกคนเหมือน เอ้ย อื้อหือกำลังจะพูด เอ้ย เอาหาย ดักแป๊บ เอ้า ไปไหนวะ เอ้า เฮ้ย เอ้ย อุ้ย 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 อื้อหือ ตาย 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 เฮ้ย แล้วเขามาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย ผมนึกว่าเขาโดดเข้าบ้านไปละ แต่เหมือนเมื่อกี้เขาวาร์ปหายปะ เฮ้ย ผมหนีแป๊บ ผมไม่สู้คนเน็ต ping นะ ผมว่าเล่นยากว่ะ คือแบบเน็ต ping แบบนี้อันตรายนะทุกคนแบบ อยู่ดีๆหายแล้วมาอยู่หลังเราเงี้ย คือไม่ไหวนะ ผมว่าผมออก ออกดีกว่านะทุกคน ที่เหลือก็แค่เราก็ตามหาของแต่ง เอ ดับเบิลยู นะครับ ผมว่า อ่า มันหาเจอง่ายนะของแต่ง เอ ดับเบิลยู บาง บาง อ่า บางเกมเนี่ยผมเจอประมาณ สี่ห้า อันเลยนะครับ ทั้งๆที่ผม เอ้ย อ้าว เรียบร้อย มาครับผม ผมได้ของแต่ง เอ ดับเบิลยู ละ ผมบอกเลยโหมดโซโล่อะเป็นอะไรที่เล่น เอ ดับเบิลยู มันมากๆนะครับผม เราจะลุ้นนะครับว่าเม็ดเดียวเขาจะตายหรือเปล่านะ <laughs> ผมบอกมันโกงจริงๆนะ ถ้าเราได้ของแต่ง เอ ดับเบิลยู ด้วยนะครับผม พร้อมกับตัวละครวูฟล่านะฮะ โอเค ตอนนี้เหลืออยู่ ยี่สิบสี่ คนก็ค่อนข้างที่จะตึงอยู่นะครับผม คือประเด็นผมลืมเปลี่ยนกระเป๋าอะ <laughs> กระเป๋าผมโคตรแบบโคตรตลกอะเหมือนผู้เฒ่าเต่าเลยอะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวขอไล่คิวเลยดีกว่านะครับ เราจะไม่เล่นไม่เล่นแคมป์นะครับผม น่าจะบีมาน่าจะมีตัวนะ เพราะว่าก็คือผมเดินทางโซนพีคโซนอะไรเนี่ยแทบจะไม่มีตัวแล้วเนี่ยครับผม คือผมมาจากทางเคปทาวน์ด้วย แถวนี้ยังไม่ได้ฟาร์มยังยังไม่ได้สำรวจเลยไอ้อุ้ยหูสะกิดหัว อุ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง คนนี้เอาเรื่อง แล้วไปไหนอะ เอ้า หมอบด้วย หมอบเฮ้ย โอ้เม็ดเดียว สองร้อยห้าสิบสอง damage นะครับผม ผมบอกเลย <laughs> งงอ่ะ มีงงอ่ะ เอ้ย ผมเม็ดเดียวแตกเลยเหรอ อะไรเงี้ย เออ น่าจะสะดุ้งอยู่ สองร้อยห้าสิบสอง damage เลยนะทุกคน เมื่อกี้เห็นปะ โอ้โห อย่างแรงนะครับ น่าจะยิงโดนอะไรเขาไม่รู้นะครับผม อันนี้น่าจะเป็น damage ในส่วนของ เอ่อ ของแต่งหรือเปล่า หรือว่าเขาไม่มีเกราะวะ เดี๋ยวดูแป๊บ เขาไม่น่าจะมีเกราะนะครับ หรือว่าผมเกราะสี่วะ เกราะมันเลยไม่โหลดมาให้ ช่างเขาเถอะ แต่ตอนนี้ที่เรารู้ครับ เม็ดเดียวครับ หงายท้องครับเมื่อกี้ โห เอาจริงๆถ้าเขาไม่มีเกาะเขาก็ไม่น่าจะเปิดหรอกเขาคงมีเกาะนะมั้ง โอ้ผมว่าเกมตึงอยู่นะ เฮ้ยข้างบนเฮ้ยคนยิงด้วย โอ้ยิงไม่ได้วะ คือวงแค่นี้นะครับผมเหลือสิบเจ็ดคนนะผมว่าก็ตึงอยู่นะ หืมแต่ผมบอกเลยถ้าผมไม่โดนระยะประชิดอ่ะผมว่ายังไงผมก็สบายนะครับเพราะว่า ปืนเกปืนไกลผมอ่ะมันค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับผม โอเคมีระเบิดหนึ่งลูกเขาน่าจะไปแคมป์บ้านเขียวนะ แต่ผมไม่อยากดันนะเพราะว่าถ้าผมดันมันจะกลายเป็นผมเล่นระยะประชิดนะครับผม ขอแบบเดินห่างๆดีกว่า ให้ถ้าเขาเห็นเราก็ให้เขาเปิดเราแล้วเราก็สวนคืนด้วย เอ ดับเบิลยู เขาน่าจะเจ็บนะครับ อืมไม่อยู่นะ เดี๋ยวขอไปที่อื่นก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวคนจะหมดแล้วเหลือสิบสี่คนสิบห้าคน เฮ้ยแล้วเหมือนอะไรแวบๆวะ เอ้ามีคนโดดลงมาตรงบ้านกลางมีคนโดดลงมาด้วย เดี๋ยวมาดู damage ของเรานะครับว่า ยิงไม่ติดอะไรวะ กดยิงไม่ติดนะทุกคน มาดิเพื่อนอุ้ยร้อยหกสิบห้านะครับยิงขานะครับเมื่อกี้ ร้อยหกสิบห้า บวกอันนี้น่าจะบวก damage ของวูฟล่าด้วยผมไม่อยากเข้าชาร์จว่ะทุกคน ขอโยนระเบิดใส่เขาดีกว่านะถ้างั้นนะ คือถ้าเขามีฮายาโตะแล้วคือเลือดเขายิ่งน้อยเขายิ่งยิงแรงนะ ไม่อยู่ละโอเคเดี๋ยวยิงตรงนี้เรียบร้อยร้อยยี่สิบสามนะครับ ยิงโดนตัวยิงเบากว่ายิงโดนแขนขาอีกนะทุกคน <laughs> โคตรตลก คือถ้าเรายิงแขนขา อันนี้คือเมื่อกี้ damage ของผมน่าจะยังไม่เยอะด้วยมั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลืมดูสังเกตดวงตาผมดีๆนะครับตอนนี้ดวงตาของผมมากกว่าหกคนแล้วผมจะยิงแขนขาแบบแรงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวให้เม็ดเดียวเลยน้อง โผล่มาเอ้ยเอาตัวนี้ก่อนก็แล้วกันอืมร้อยหกสิบห้า ยิงโดนตัวนะครับร้อยหกสิบห้าละ โผล่มาน้องโผล่มา ไม่โผล่อะ อืมร้อยสิบเอ็ดไปดิ น่าจะระยะไกลเกินไปหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ เหลืออยู่เก้าคนนะครับวงแค่นี้นะโอ้ยวู้ อุ้ยเจ็บอุ้ยอุ้ย Barrett ปะเนี่ย Barrett นะครับอุ้ยยิงสวนไปเลยร้อยหกห้านะครับเฮ้ยแต่ว่า Barrett เขาทำไมเบาจัง อ๋อเขาน่าจะยิงทะลุ ice wall นะมันก็เลยไม่แรงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ปกติผมยิงทะลุ ice wall ผมยิงเข้าเก้าสิบเก้านะ มาดิเพื่อน มาดิเพื่อนมาดิ Barrett วี เอส เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู บวกของแต่งบวกวูฟล่าด้วยผมบอกเลยผมโหดกว่า Barrett อะจังหวะเนี้ย มาเพื่อนมา ผมมา ผมมาดิอืม อืมศึกศึกคน sniper ศึก sniper อืมมาดิ เปิดไปอีกโดนเม็ดเดียว อืมมาดิอืมเจ็บนะนั่นน่ะอืม เรียบร้อยเม็ดเดียวแตก โอ เครู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะมีเก็บเสียงนะครับ เราใช้เก็บเสียงสองกระบอกเลยเหลือเอ้ยเหลือสามคน หมดไวจัง หมดไวเกิน ตรงนั้นมีไอ้เอ้าตรงตรงห้องน้ำครับห้องน้ำมีตัว มาเพื่อนมามา อืมเรียบร้อยหกสิบห้าขาขาด อืมยิงไม่โดน เขาน่าจะเห็นผมแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งนะฮะ เม็ดเดียวเอ้ยร้อยหกสิบเอ้ยร้อยเก้าแปดเลยว่ะเมื่อกี้โคตรแรง ผมบอกเลยเอา เอ อาร์ เจาะนะครับเอา เอ อาร์ เจาะเรียบร้อยโกงจัดนะครับสำหรับปืนนี้ร้อยเก้าแปดน่าจะยิงโดนแขนนะเมื่อกี้ ร้อยเก้าสิบแปดเขาวิ่งแบบเฉียงๆด้วยไง แรงจัดนะครับผมสำหรับ เอ ดับเบิลยู ของแต่งบวกวูฟล่านะครับถามว่าไม่ต้องมีของแต่งเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับผมถ้าเรามีวูฟล่านะครับผมก็จะยิงแรงนะฮะอุ้ย เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสาม เจ็ดพันสี่ร้อยละ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแชร์เทคนิคดีๆให้กับทุกๆคนนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่น เอ ดับเบิลยู นะครับลองมาเล่นวูฟล่านะครับหรือคนที่ชอบเล่นไม่จะไม่ว่าจะเป็นบาเลตหรือว่าเป็นคานะครับหรือกระสุน
I'm the leader of the pack.
อะไรก็ได้ที่มันมัน burst เขาเรียกว่า burst damage หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันลองเล่นวูฟล่าดูนะครับเม็ดเดียวแรงๆเลยนะครับผมจะโหดมากนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
I'm the leader of the pack.
สวัสดี ครับ บ๊ายบาย